วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่องของหน้าที่นะคะของส่วนต่างๆของพืชกันนะคะนักเรียน นักเรียนรู้จักพืชชนิดใดบ้างคะ ตัวอย่างพืชนะคะเช่นต้นมะละกอนะคะดอกต้นกุหลาบนะคะพืชผักสวนครัวต่างๆนะคะนักเรียนวันนี้เราจะมารู้กันว่า หน้าที่และส่วนต่างๆของพืชมีอะไรบ้างนะคะ ในเรื่องของพืชดอกนั่นเองนะคะส่วนต่างๆของพืชดอกนะคะนักเรียน พืชนะคะเป็นสิ่งมีชีวิตที่แตกต่างจากสิ่งมีชีวิตอื่นนะคะเราเรียนสิ่งมีชีวิตกลุ่มพืชมาแล้วนะคะสิ่งมีชีวิตกลุ่มพืชนะคะสามารถสร้างอาหารเองได้นะคะแต่เคลื่อนที่ไม่ได้นะคะเป็นสิ่งมีชีวิตเดียวนะคะเป็นสิ่งมีชีวิตเดียวที่ สามารถสร้างอาหารด้วยกระบวนการสังเคราะห์แสงนะคะ ก็จะสร้างอาหารประเภทแป้งและน้ำตาลออกมานั่นเองนะคะนักเรียนพืชโดยทั่วไปนะคะจะมีโครงสร้างภายนอกที่สำคัญนะคะก็คือรากลำต้นใบดอกและผลนะคะอันนี้คือโครงสร้างนะคะของพืชที่มีดอกนะคะจะมีโครงสร้างคือรากลำต้นใบดอกนะคะและผล ซึ่งแต่ละ โครงสร้างก็จะมีหน้าที่แตกต่างกันออกไปนะคะแต่ทุกส่วนนะคะไม่ว่าจะเป็นรากลำต้นใบดอกหรือผลเนี่ยจะทำงานร่วมกันนะคะนักเรียนอันนี้คือสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในกลุ่มพืชนะคะ เรามาดูต่อเลยนะคะนักเรียนโครงสร้างของพืชดอกนะคะโครงสร้างของพืชจะประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะโครงสร้างภายนอกของพืชนะคะ ส่วนล่างสุดเลยก็คือรากนั่นเองนะคะนักเรียนพืชประกอบด้วยราก ส่วนต่อไปก็คือประกอบด้วยลำต้นนะคะ ตรงนี้ก็คือดอกนะคะนักเรียนบริเวณนี้ประกอบด้วยดอกนะคะพืชที่มีดอกนะ ก็จะมีโครงสร้างของดอกด้วยนะคะ ผล นะคะพืชที่มีดอกก็จะออกผลด้วยนะคะและสุดท้ายก็คือส่วนของใบนั่นเองนะคะนักเรียนเมื่อสักครู่ครูบอกแล้วว่าโครงสร้างแต่ละอย่างของพืชนะคะจะทำหน้าที่แตกต่างกันออกไปนะคะแต่ทุกส่วนนะคะต้องทำงานร่วมกันนะคะอาจจะขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไปก็ไม่ได้ใช่ไหมคะนักเรียนเพราะทุกส่วนต้องมีการทำงานร่วมกันนั่นเองนะคะ ต่อไปวันนี้ นะคะในคาบนี้เราจะมาเรียนใน เรื่องหน้าที่ในส่วนของรากและลำต้นก่อนนะคะนักเรียนเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันต่อเลยนะคะนักเรียน อ่ะ อันนี้ตัวอย่างนะคะเป็นตัวอย่างของพืชที่มีดอกนะคะเช่นต้นพริกนะคะต้นพริกนักเรียนก็จะสังเกตดอกนะคะ ดอกของพริกก็อยู่ตรงส่วนนี้นะคะนี่คือต้นพริกนะคะ โครงสร้างที่มีดอกนะคะเป็นพืชที่มีดอกจัดเป็นพืชที่มีดอกนะคะ ต้นมะเขือ นะคะนอกเหนือจากที่ครูยกตัวอย่างนี้นะคะ อาจจะมีต้นทานตะวันนะคะ อันนี้ก็จัดเป็นพืชที่มีดอกนะคะนักเรียน ต้นมะขามต้นมะนาวนะคะนักเรียนต้นมะกรูด นะคะ อันนี้ต้นมะนาวนะคะจะเป็นพืชที่ เป็นพืชดอกนะคะมีดอกในการสืบพันธุ์นั่นเองนะคะนักเรียน ต่อไปเรามาเรียนรู้หน้าที่นะคะ ส่วนต่างๆของพืชที่มีดอกนะคะวันนี้เราจะเรียนในหน้าที่ในส่วนของรากพืชก่อนนะคะนักเรียนรากของพืช อันนี้ก็คือรากของพืชนะคะรากของพืชจะเป็นส่วนของพืชนะคะที่เจริญเติบโตนะคะและแผ่ขยายอยู่ใต้ดิน มีสีขาวหรือสีน้ำตาลนะคะขึ้นอยู่กับชนิดของพืช นะคะรากของพืชนะคะก็จะอยู่บริเวณใต้ดินนั่นเองนะคะสีจะมีสีขาวหรือสีน้ำตาลนะคะขึ้นอยู่กับชนิดของพืชแต่ละชนิดนะคะนักเรียน ต่อไปมาดูกันเลย ราก เราจะแบ่งรากออกเป็นสามประเภทนะคะประเภทแรกก็คือรากแก้ว นะคะรากแก้วจะมีลักษณะ ช่วงโคนรากเนี่ยโต แล้วค่อยๆเรียวเล็กลงนะคะไปจนถึงช่วงปลายราก นี่คือลักษณะของรากแก้วนั่นเอง ต่อไปบริเวณรากแก้วนะคะก็จะประกอบด้วยรากแขนง นะคะเป็นรากเนี่ยที่เจริญออกมาจากรากแก้วแล้วก็แตกแขนงออกไปนะคะช่วยยึดเกาะพื้นดินนะคะทำให้พืชที่มีรากแก้วเนี่ยจะมีความแข็งแรงนะคะเป็นจะมีเป็นพืชที่มีความแข็งแรงเช่นต้นมะม่วง นะคะนักเรียนต้นมะขาม นะคะอันนี้คือลักษณะของรากแก้วนะคะและรากแขนงนะคะ รากแขนงก็เป็นรากที่เจริญมาจากรากแก้วนั่นเองนะคะแล้วก็แตกแขนงแยกออกไปนะคะ อ่ะ รากประเภทที่สามนะคะรากฝอยนะคะรากฝอยเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะนักเรียน รากฝอยจะเป็น รากเส้นเล็กๆนะคะที่มีขนาดโต สม่ำเสมอนะคะและงอกออกมาเนี่ยเป็นกระจุกนะคะ รากฝอยจะมีความแข็งแรงน้อยกว่ารากแก้วแต่รากทุกชนิดนะคะก็จะทำหน้าที่ เหมือนกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูหน้าที่ของรากกันต่อเลยนะคะนักเรียน สรุปก็คือรากก็จะแบ่งออกเป็นสามประเภทคือรากแก้วรากแขนงแล้วก็รากฝอยนะคะ อ่า นี่ครูยกตัวอย่างนะคะพืชที่มี รากฝอย นะคะส่วนใหญ่เป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะเราเรียนผ่านมาแล้วพืชพืชใบเลี้ยงเดี่ยวพืชใบเลี้ยงคู่นะคะนักเรียนจะสังเกต เช่นครูยกตัวอย่างต้นมะพร้าวนะคะ ต้นมะพร้าวเป็นพืชที่มีใบเลี้ยงเดี่ยวใช่ไหมคะนักเรียนเพราะเส้นใบอาจจะเป็นขนานลักษณะแบบนี้นะคะ ลักษณะเส้นใบขนานนะคะจะเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเพราะฉะนั้นต้นมะพร้าวจะเป็นพืชที่มีรากฝอยนะคะนักเรียนสังเกต อีกชนิดหนึ่งคือต้นต้นข้าวนะคะหรือต้นหญ้า อาจจะมีรากฝอยเป็นกระจุกลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้คือลักษณะของรากฝอยนะคะนักเรียน อ่าต่อไปเรามาดูต่อนะคะ อันนี้คือพืชที่มีรากแก้วนะคะบริเวณรากแก้วก็จะมีรากแขนงแตกออกมาด้วยนะคะเช่น พืชที่มีรากแก้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นพืชใบเลี้ยงคู่นะคะพืชใบเลี้ยงคู่ใบก็จะเป็นร่างแห่ใช่ไหมคะนักเรียนลักษณะแบบนี้ ทบทวนหน่อยนะคะแบบนี้นะคะ ใบลักษณะเป็นร่างแห่พืชที่มีรากแก้วจะมีใบเป็นร่างแห่นะคะนี่คือลักษณะของรากแก้วนะคะรากแก้วก็จะมีรากแขนงแตกออกมาด้วยนะคะลักษณะของรากแก้วก็คือโคนรากจะโตนะคะแล้วก็ค่อยๆเรียวเล็กลงนั่นเองนะคะนี่คือตัวอย่างเช่น มะม่วง มะขามนะคะต้นมะกรูดนะคะต้นมะนาว นะคะนักเรียน ต่อไปเรามาดูเรียนรู้กันต่อเลยนะคะ หน้าที่ของรากนะคะไม่ว่าจะเป็นรากแก้วรากแขนงรากฝอย นะคะรากสามประเภทนี้มีหน้าที่เหมือนกันก็คือ ดูดน้ำนะคะและแร่ธาตุที่อยู่ในดินไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืชนั่นเองนะคะ ยึดลำต้นของพืชให้ตั้งตรงอยู่บนดินนะ ยึดลำต้นของพืชเนี่ยให้ตั้งอยู่บนดินนะคะนักเรียนดูดน้ำและแร่ธาตุไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืช และรากบางชนิดนะคะมีหน้าที่สะสมอาหารนะคะ รากบางชนิดนะคะช่วยในการสังเคราะห์แสงนะคะนอกจากใบจะทำหน้าที่สังเคราะห์แสงแล้วนะคะรากของพืชบางชนิดยังสามารถสังเคราะห์แสงได้ด้วยนะคะนักเรียนเพราะฉะนั้นหน้าที่ของรากดูดน้ำและแร่ธาตุนะคะที่อยู่ในดินไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืชยึดลำต้นของพืชให้ตั้งอยู่บนดินนะคะช่วยยึดเกาะพื้นดินไม่ให้พืชเนี่ยโค่นล้มนะคะนักเรียน รากบางชนิดสะสมอาหาร รากบางชนิดสังเคราะห์แสงนั่นเองนะคะ อันนี้คือหน้าที่ของรากนะคะ เรามาดูกันต่อว่ารากสะสมอาหารคืออะไรนะคะ รากสะสมอาหารเนี่ยเป็นรากที่ทำหน้าที่ในการสะสมอาหารประเภทแป้งนะคะ น้ำตาลหรือโปรตีนเอาไว้ทำให้มีลักษณะอวบอ้วนนะคะ เรามักเรียกว่าหัว เช่น หัวแครอทนะคะ หัวผักกาด หัวมันเทศ หัวมันแก้วนะคะ มันสำปะหลัง กระชายเป็นต้นนะคะ เป็นการสะสมอาหาร ใบสร้างอาหารสังเคราะห์แสงสร้างอาหารมานะคะ ลำเลียงมาสู่ราก รากก็จะเก็บสะสมอาหารไว้นะคะ ทำให้มีมีลักษณะอวบอ้วนนั่นเองนะคะ ตัวอย่างที่ครูยกเช่นแครอทนะคะนักเรียน หัวไชเท้าอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ ตัวอย่างนะคะนี่คือรากที่มีการสะสมอาหาร เมื่อสักครู่บอกแล้วว่ามันจะทำให้รากตรงนั้นมีลักษณะนะคะอวบอ้วนนี่แครอทนะคะรากสะสมอาหารนะคะ เราก็ใช้เอามารับประทานได้นะคะนักเรียนเช่นกระชายนะคะเช่นแครอท นะคะอันนี้คือตัวอย่างที่ครูยกมาให้นักเรียนดูนะคะเพราะฉะนั้นรากนอกจากมีหน้าที่ในการดูดซึมน้ำและแร่ธาตุแล้วนะคะบางชนิดก็สะสมอาหารนะคะเป็นรากที่สะสมอาหารนั่นเองนะคะนักเรียน ต่อไปมาดูต่ออันนี้คือรากของมันเทศนะคะกับหัวไชเท้านะคะ สองชนิดนี้ก็เป็นรากที่สะสมอาหารเหมือนกันนะคะนักเรียน ต่อไปรากบางชนิดนะคะรากบางชนิดสังเคราะห์แสง นะคะ เช่น รากของกล้วยไม้รากไทรนะคะรากสังเคราะห์แสงนะคะ จะเจริญอยู่เหนือผิวดิน นะคะไม่อยู่ในดินนะคะเจริญอยู่เหนือผิวดินมักอยู่ในอากาศนะคะมักอยู่ในอากาศเป็นรากที่มีคลอโรฟิลล์คลอโรฟิลล์หมายถึงสารที่มีสีเขียวนะคะใบมีหน้าที่สังเคราะห์แสงจะมีคลอโรฟิลล์ที่เป็นสีเขียวนะคะก็คือสีของใบที่เป็นสีเขียวช่วยในการสังเคราะห์แสงนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นรากที่ช่วยในการสังเคราะห์แสงนะคะมักจะมีคลอโรฟิลล์นะคะจึงทำหน้าที่ในการสังเคราะห์แสงได้นะคะเช่นรากกล้วยไม้รากไทรนะคะนักเรียนเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของรากไทรนะคะที่สามารถช่วยช่วยใบ ของพืชนะคะในการสังเคราะห์แสงนะคะการสังเคราะห์แสงก็คือการกระบวนการสร้างอาหารของพืชนั่นเองนะคะอันนี้ตัวอย่างของรากของไทรนะคะ ต่อไป โครงสร้างของพืช อันดับต่อไปก็คือลำต้นนะคะนักเรียนลำต้นเป็นส่วนที่ต่อขึ้นมาจากรากนะคะต่อจากรากขึ้นมามีหน้าที่ นะคะชูกิ่งก้านและใบขึ้นสู่อากาศ นะคะเพื่อให้รับแสงแดดเพื่อให้พืชเนี่ยได้รับแสงแดดนะคะลำต้นจะเป็นทางลำเลียงน้ำนะคะและแร่ธาตุ จากราก ขึ้นไปสู่ส่วนต่างๆของพืชนะคะในขณะเดียวกันก็จะลำเลียงอาหาร นะคะที่พืชสร้างที่ใบนะคะลำเลียง ไปสู่ส่วนต่างๆของลำต้นเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้น บริเวณ ลำต้นนะคะก็จะประกอบด้วยท่อลำเลียงด้วยนะคะนักเรียนเพื่อลำเลียงน้ำแร่ธาตุลำเลียงอาหารนะคะ ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืชนะคะ เพราะพืชเป็นสิ่งมีชีวิตเดียวที่สร้างอาหารได้นะคะนักเรียน เรามาดูต่อเลยนะคะนักเรียน เมื่อสักครู่ครูบอกแล้วว่า พืชนะคะมีท่อลำเลียงเพราะฉะนั้นท่อลำเลียงในพืชจะแบ่งออกเป็น สองประเภทนะคะก็คือท่อลำเลียงน้ำกับท่อลำเลียงอาหารนะคะ ดูเลยนะคะนักเรียน ในส่วนของท่อลำเลียงน้ำ เราจะเรียกว่าไซเลมนะคะไซเลมคือท่อลำเลียงน้ำเป็นกลุ่มเซลล์ที่เรียงต่อกันเป็นท่อยาวนะคะตั้งแต่รากลำต้นจนถึงใบนะคะเพื่อลำเลียงน้ำและแร่ธาตุไปยังส่วนต่างๆของพืชนะคะและลำเลียงน้ำไปสู่ใบเพื่อใช้ในการสร้างอาหารของพืชนั่นเองนะคะ อันนี้คือความหมายของท่อลำเลียงน้ำหรือไซเลมนะคะต่อไป ท่อลำเลียงอาหารหรือโฟลเอมนะคะนักเรียนท่อลำเลียงอาหารเนี่ยเป็นเซลล์ที่เรียงต่อกันเป็นท่อยาวนะคะแทรกอยู่แทรกอยู่กับท่อลำเลียงน้ำนะคะนักเรียนแทรกอยู่กับท่อลำเลียงน้ำนั่นเองนะคะเพื่อลำเลียงอาหารที่พืชสร้างนะไปเลี้ยงส่วนต่างๆของ พืชนะคะไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืชนั่นเองนะคะนักเรียนอันนี้คือท่อลำเลียงอาหารนะคะ ลำต้นนะคะของพืชนะคะแต่ละชนิดจะมีลักษณะแตกต่างกันนะคะเช่นลำต้นของพืชบางชนิดจะตั้งตรงอยู่บนดินนะคะนักเรียนสังเกตเช่นต้นชมพู่ต้นมะม่วงนะคะมะละกอมะพร้าว ข้าวแบบนี้จะมีลำต้นตั้งตรงอยู่บนดินนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างที่ครูยกตัวอย่างแต่บางชนิดลำต้นจะอยู่ใต้ดินนะคะนักเรียนเช่นขิงข่านะคะในส่วนของลำต้นเนี่ยจะอยู่บริเวณใต้ดินนะคะเนี่ยเราเรียกว่าส่วนของลำต้นจะอยู่บริเวณใต้ดินนะคะแห้วเผือกแบบนี้นะคะอันนี้คือ ในส่วนของลำต้นที่อยู่ใต้ดินนั่นเองนะคะ อันนี้คือในส่วนของลำต้นที่อยู่ใต้ดินนะคะ เราจะแยกความแตกต่างได้ยังไงว่าลำต้นหรือรากของพืชนะคะ ในส่วนของลำต้นจะมีข้อป้องและตานะคะ ส่วนรากพืชจะไม่มีนะคะนักเรียน มาดูต่อเลยนะคะ วันนี้ครูมีคำถาม ลองดูคำถามนะคะ เขาบอกว่า รากเป็นส่วนของพืช ที่ทำหน้าที่ดูดน้ำและแร่ธาตุนะคะ ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืช หากพืชไม่มีราก พืชจะสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้หรือไม่ เพราะเหตุใด นะคะ รากเป็นส่วนของพืชที่ทำหน้าที่ดูดน้ำและแร่ธาตุนะคะ ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืช นักเรียนคิดว่าถ้าไม่มีรากเนี่ยพืชจะอยู่ได้หรือไม่นะคะ มาดูคำตอบเลยว่าพืชจะอยู่ได้หรือไม่นะคะคำตอบก็คือพืชสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ นะคะ เพราะหากพืชไม่มีรากแต่ต้นพืชเนี่ย บริเวณลำต้นยังมีท่อลำเลียงที่สามารถลำเลียงน้ำและแร่ธาตุเนี่ยไปสู่ส่วนต่างๆของพืชได้นะคะทำให้พืชสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ นะคะ อันนี้ก็คือส่วนของพืชนั่นเองนะคะนักเรียน วันนี้ ก็ จบในเรื่องของ หน้าที่ส่วนประกอบของพืชในเรื่องของรากและลำต้นไว้เท่านี้นะคะนักเรียน